แน่นอนครับว่าเรื่องบนเตียงเป็นของคู่กันกับนักกีฬาฟุตบอล ชื่อเสียงที่มากขึ้น เงินทองที่ไหลมาเทมา และก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องผู้หญิงอีกตามเคย และจากแหล่งข่าวหลายสำนัก ก็เล่นข่าวพวกนี้กันเป็นว่าเล่นเลยครับ คนนี้คบชู้กับใคร คนนี้แอบไปมีอะไรกับใคร โอ้ยเยอะครับ วันนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่า ว่าจะมีนักฟุตบอลคนไหนที่รับการยกย่องจากสาวๆ ว่าเก่งกาจมากๆในการทำสงครามใต้สะดือ อย่างไรก็ตามครับมีเพียงสามคนบนโลกใบนี้ ที่รับการซูฮกว่าจัดจ้านเรื่องบนเตียงกันอย่างสุดเหวี่ยง ส่วนจะมีใครกันบ้างไปลองพิจารณากันเลยดีกว่า คนแรกครับ โรมาริโอ นอกจากผลงานที่สุดยอดในสนามกับทีมชาติบราซิลแล้ว เขายังเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นคนที่ชอบเรื่องเยๆมากๆ ในช่วงชีวิตที่เริ่มแตกหนุ่มของเขา จนกระทั่งได้เป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เคยขาดเรื่องบนเตียงแม้แต่วันเดียวเลยครับ จัดหนักจัดเต็มขนาดที่ว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างบาร์เซโลนายังยืนยันว่าลามิโอเนี่ยเป็นคนที่รักการมีเซ็กซ์มากๆ สำหรับชายคนนี้แล้วมีเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นที่เขาสนใจ นั่นก็คือเรื่องฟุตบอลกับการมีเซ็กซ์เท่านั้นครับ ไลฟ์สไตล์ของเขาวนลูปอยู่แค่นี้แหละ คือเขาเนี่ยหมกมุ่นในตัณหามากๆครับ นี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขากับภรรยาทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง ว่ากันว่าในวันที่เขายังเป็นเสือผู้หญิง เขางัดไปแล้วกว่า สองร้อย กว่าคนครับ ตลอดอาชีพการค้าแข้ง อันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่แน่ชัดนะครับ เผลอๆเนี่ยน่าจะเกินนี้อยู่แล้วล่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวเนี่ยก็อายุปาเข้าไป หกสิบ ปีแล้วครับ แถมยังเป็นประธานอาวุโส แต่ก็ยังมีภาพหลุดออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าควงสาวคนนู้นคนนี้แบบไม่ซ้ำหน้าเลยทีเดียว และดูจากสภาพร่างกายแล้ว ผมว่าแกเนี่ยก็ยังซี่ต่อไปได้แบบสบายๆแหละครับ คนต่อมาครับ อาดิล ลามี หนึ่งในขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เขาคนนี้เคยมีช่วงเวลาสุดแสนโรแมนติกกับพาเมล่าแอนเดอร์สันครับ เซ็กซี่สตาร์ชาวอเมริกาประมาณ สอง ปี ก่อนที่ทั้งคู่จะตัดสินใจแยกทางกันในปี สองพันสิบเก้า และเขาเนี่ยก็มักจะมีเซ็กกับอดีตนางแบบนิตยสารเพย์บอยอยู่เป็นประจำครับ แถมบางครั้งด้วยร่างกายที่ฟิตๆ แทนที่จะเอาเวลาไปใจจดใจจ่อกันในสนาม แต่เขานั้นกลับทำสิ่งที่ตรงกันข้าม เจ้าตัวเนี่ยใช้พละกำลังทั้งหมดที่ตัวเองมี จัดหนักจัดเต็มจัดไปถึง สิบสอง ครั้งในคืนเดียวครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นข่าวลอยแต่อย่างใดนะครับ เพราะเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสก็ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเจ้าตัวนี่แหละที่เป็นคนเล่าให้ฟัง แถมยังได้รับการการันตีจากนางแบบหลายคนว่านี่คือเรื่องจริง ไม่มีการใส่สีเติมแต่งอะไรทั้งนั้นครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าพี่แกเนี่ยไปหิวมาจากไหน จัดหนักจัดเต็มจนน้ำหมดตัวเลยทีเดียว <laughs> สุดยอดจริงๆครับคนนี้ และก็มาถึงคนสุดท้าย เซอร์จิโอ รามอส สำหรับสองคนแรกเป็นการยืนยันจากปากของอดีตเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมครับ แต่กับรายนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีความน่าเชื่อถือสูงมากๆ เนื่องจากผู้ถูกกระทำหรือว่าผู้ถูกกระหน่ำเป็นคนที่ยืนยันด้วยปากของตัวเองเกี่ยวกับพละกำลังตำนานกองหลังของเรอัลมาดริด รามอสนั้นได้แต่งงานกับปีย่าลูบิโอ หวานใจสุดเซ็กซี่มานานถึง สิบเอ็ด ปีด้วยกันครับ และทั้งสองก็ได้มีทายาทสืบสกุลเป็นบุตรชายทั้งหมด สี่ คน ที่สำคัญความรักของทั้งคู่ก็ไม่เคยจืดจางลงเลยแม้แต่น้อย ด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขามีแนวคิดถึงเรื่องกิจกรรมบนเตียงที่เหมือนกันมากๆครับ ลูบิโอภรรยาของรามอสได้ยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีตารางการทำงานที่ยุ่งสุดๆ แต่ก็มักจะหาเวลาเพื่อทำสงครามใต้สะดือแบบจัดหนักจัดเต็มเสมอ ถ้าอยู่ปารีสแล้วก็จะมีเซ็กกันทุกวัน ยกเว้นวันไหนที่ต้องบินกลับมาดริด ทั้งคู่เนี่ยก็จะงดกิจกรรมอย่างว่า และการที่ทั้งสองมีกิจกรรมแนบเนื้อกันบ่อยขนาดนี้ มันจะส่งผลกับลูกทั้งสี่คนที่อยู่ในบ้านหรือเปล่า งานนี้เธอก็ออกมายืนกรานเลยครับว่าลูกๆนั้นไม่ส่งผลกระทบกับชีวิตเซ็กของพวกเขาอย่างแน่นอน เธอบอกว่าลูกๆของฉันนอนตอนสามทุ่มครึ่ง เซ็กก็คือชีวิต ถ้าขาดไปก็เหมือนการอดอาหาร ซึ่งปัจจุบันเซอร์จิโอ รามอสก็ได้ย้ายกลับมาเล่นที่เซบีย่า สโมสรบ้านเกิดในซัมเมอร์นี้ นั่นก็หมายความว่าเขากับภรรยาสุดสวย จะมีเวลาทำกิจกรรมอย่างว่ากันบ่อยมากยิ่งขึ้น นี่แหละครับคือสามตำนานจอมกระหน่ำจนปิ้น หากใครนะครับไม่อยากพลาดอันดับสาระและความบันเทิงของวงการฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Top Score กันด้วยนะขอรับ